สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรป ฤดูกาล 2021-2022 การเจรจาต่อสัญญาระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับลิเวอร์พูลยังคงไม่เรียบร้อย แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าบอร์ดบริหารของหงส์แดง พร้อมทุบเพดานค่าเหนื่อยของสโมสร เพื่อรั้งตัวซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปก็ตาม โดยล่าสุดเทเลกราฟออกมาเปิดเผยว่าด้วยระยะเวลาของสัญญาที่เหลืออยู่ถึงเดือนมิถุนายนปี 2023 ทำให้ลิเวอร์พูลต้องรีบตัดสินใจ แม้ว่าตัวนักเตะจะยืนยันว่าต้องการค้าแข่งกับทีมต่อไป แต่ถ้าหากยังตกลงค่าเหนื่อยกันไม่ได้ หงส์แดงอาจต้องตัดสินใจขายซาร่าในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากไม่ต้องการเสียไปแบบฟรีๆในปีหน้า และคาดว่าค่าตัวไม่ต่ำกว่า 43 ล้านปอนด์ โดยตอนนี้มี 3 ทีมในยุโรป ทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจับตาสถานการณ์ของซาร่าอย่างใกล้ชิด อนาคตของคริสเตียโน โรนัลโดยังคงไม่แน่นอน เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งล่าสุดเดอะมิเรอร์รายงานว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจดึงโรนัลโดกลับมาเล่นในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้โรนัลโดเคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดช่วงปี 2009 ถึง 2018 เขาพาทีมคว้าทุกแชมป์และทำสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรด้วย ซึ่งลงสนามไปทั้งหมด 438 นัด ยิงได้ 450 ประตู จากการที่ทีมปีศาจแดงจะได้เอริกเทนฮากเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจบฤดูกาลทำให้พวกเขามีความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าที่คาดว่าจะมีการเสริมทัพเพิ่มเติม 1-2 ราย ซึ่งหนึ่งในผู้เล่นที่ตกเป็นข่าวคือเราตาโร มาร์ติเนส กองหน้าของอินเตอร์มิลาน ซึ่งล่าสุดมาโก บาซายีนักข่าวเชื้อสายอิตาเลียนได้รายงานผ่าน YouTube เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะยื่นข้อเสนอเป็นจำนวน 42 ล้านปอนด์บวกกับอองโตนี่ มาซิอาลเพื่อหวังให้อินเตอร์ยอมใจอ่อน ปล่อยมาร์ติเนสมาร่วมทีม ซึ่งผลงานของมาร์ติเนสในซีซั่นนี้ ลงเล่นไปทั้งหมด 44 นัดรวมทุกรายการ ยิงได้ 20 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ เดลี่เมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเป็นทีมเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้ตัวดีแคนไรท์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปร่วมทีมหลังจบซีซั่นนี้ โดยคาดว่า ค่าตัวจะสูงถึง 100 ล้านปอนด์ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีมากถึง 3 สโมสร ทั้งลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซี ที่กำลังแข่งกับปีศาจแดง ในการแย่งตัวดีแคนไรท์ไปร่วมทีม แต่ว่าทั้ง 3 ทีมได้ถอนตัวไปแล้ว เนื่องจากไม่สามารถสู้ราคาค่าตัวที่เวสต์แฮมตั้งเอาไว้ได้ และมีเพียงปีศาจแดงทีมเดียวในเวลานี้ที่คาดว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ต้องการย้ายทีมเพื่อมองหาความท้าทายใหม่ๆ โดยมีบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะได้ตัวนักเตะไปเสริมทัพ แถมยังมีข่าวว่าบาร์เซโลนาได้พบกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเลวานดอฟสกี้แล้วด้วย ซึ่งล่าสุดมาเตอู อาเลมานีผู้อำนวยการสโมสรบาร์เซโลนาออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวนี้ โดยระบุว่าเราไม่ได้พบกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเลวันดอฟสกี้แต่อย่างใด และผมไม่ชอบพูดเรื่องความคืบหน้าของการเจรจาใดๆ เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องภายใน และเราไม่ต้องการพูดถึงนักเตะที่ยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรอื่น อักเซล วิเซล มิดฟิลด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกมายืนยันว่าเขาจะอำลาดอร์ทมุนด์หลังสิ้นสุดสัญญาในซัมเมอร์นี้ ซึ่งวิเซลย้ายมาจากเทียนจิน มาค้าแข่งกับดอร์ทมุนด์ในช่วงหน้าร้อนปี 2018 และลงเล่นให้กับเสือเหลืองไปทั้งหมด 143 เกม และทำได้ 13 ประตู ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ